ถ้าจะให้นิยามรถถังรัสเซียยุคศตวรรษที่ 21 ด้วยคำเดียวคำนั้นคงหนีไม่พ้น Armata เพราะ T-14 Armata ไม่ใช่แค่รุ่นปรับปรุงจากรถถังเก่าที่เราเคยเห็น แต่มันคือการก้าวกระโดดสู่ยุคใหม่ของสงครามรถถังอย่างแท้จริง และในปี 2025 นี้ T-14 ก็เริ่มถูกนำมาใช้ในสนามฝึกและภารกิจเฉพาะมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ Gearhead Insight จะพาคุณเจาะลึกกว่าอะไรที่ทำให้รถถังคันนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของวงการ เริ่มจากพื้นฐาน T-14 Armata เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยบริษัทอุราวากอนซาวอใช้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า Armata Universal Combat Platform ซึ่งเป็นดีไซน์แบบ modular ทำให้สามารถใช้ร่วมกับยานเกราะประเภทอื่น เช่นรถหุ้มเกราะลำเลียงพลหรือปืนใหญ่อัตราจรได้ด้วยแนวคิดนี้ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานจริง จุดที่สะดุดตามากที่สุดคือป้อมปืนแบบไร้คนขับ ใช่แล้วครับป้อมปืนของ T-14 ไม่มีลูกเรืออยู่ข้างในเหมือนรถถังทั่วไป ลูกเรือทั้ง 3 คนจะนั่งอยู่ในแคปซูลเกราะหนาด้านหน้าของตัวรถ สิ่งนี้เพิ่มโอกาสรอดชีวิตอย่างมาก ถ้าป้อมปืนถูกโจมตี ด้านอาวุธหลัก T-14 ติดตั้งปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่น 2A82 ถึง 1M ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจากรุ่นเดิม สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ APF SDS กระสุนระเบิดแรงสูง TFRAG และขีปนาวุธนำวิถีได้อีกด้วย และในอนาคตก็มีแผนที่จะอัปเกรดให้ใช้ปืนขนาด 152 มิลลิเมตร ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงจะทำให้มันทรงพลังอย่างมหาศาล ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ยิงได้เร็วถึง 10-12 นัดต่อนาทีลดความจำเป็นต้องมีพลประจำรถมากขึ้น ตัวระบบควบคุมการยิงก็ล้ำสมัยมาก รองรับทั้งกล้องอินฟราเรดและระบบเล็งกลางคืนทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือตอนกลางคืน ด้านการป้องกัน T-14 มีเกราะที่ผสมผสานทั้งเกราะคอมโพสิต เกราะปฏิกิริยา และระบบป้องกันแบบ active ที่ชื่อว่า Afghanit ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือระเบิด RPG ที่ยิงเข้ามาได้ด้วยเรดาร์และระบบสกัดกั้น นี่คือเทคโนโลยีที่เราเคยเห็นแต่ในหนังไซไฟ นอกจากนั้น T-14 ยังมีระบบตรวจจับรอบตัวแบบ 360 องศาทั้งด้วยเรดาร์และกล้องต่างๆ ซึ่งช่วยให้มีความได้เปรียบในสงครามยุคใหม่ที่เน้นการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายดิจิทัล รถถังคันนี้จึงไม่ใช่แค่ยิงแรงแต่ยัง ฉลาด ด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ T-14 ใช้ดีเซล 1,500 แรงม้า ทำความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนแม้จะหนักประมาณ 55 ตันแต่ก็มีอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าดีมาก ทำให้คล่องตัวมากในภูมิประเทศที่ยากลำบาก อีกทั้งยังมีการปรับปรุงเรื่องความสบายของลูกเรือให้ดีขึ้นจากรถถังรุ่นเก่า แม้จะยังไม่ถึงกับหรูหราแต่ก็นับว่าพัฒนาขึ้นมาก อย่างไรก็ตาม T-14 ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปเสียหมดปัญหาเรื่องงบประมาณ และกระบวนการผลิตทำให้ยังมีจำนวนจำกัดในกองทัพรัสเซียณปี 2025 มันยังถูกใช้งานจริงน้อย ส่วนใหญ่จะเห็นในการฝึกหรือแสดงแสนยานุภาพมากกว่า แต่สิ่งที่แน่ชัดคือมันเป็นต้นแบบและสะพานสู่ยุคต่อไปของสงครามรถถัง นี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือ แถลงการณ์ว่ารัสเซียยังต้องการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหาร แม้เรายังไม่แน่ใจว่ามันจะมาแทน T-72 หรือ T-90 อย่างเต็มรูปแบบหรือไม่แต่ความคิดและเทคโนโลยีที่ใส่มานั้นส่งผลไปถึงประเทศอื่น ๆ ที่ต้องกลับมาคิดใหม่ว่า รถถังแห่งอนาคตควรเป็นอย่างไร แล้วคุณล่ะคิดว่า T-14 Armata จะเป็นผู้เปลี่ยนเกมได้จริงหรือไม่ หรือจะกลายเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ไม่เคยถูกใช้งานในวงกว้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับและแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์สายเทคโนโลยีทหารแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่ Gearhead Insight